ส่วนวันนี้ที่จังหวัดสงขลานะคะได้มีการจัดกิจกรรมที่เรือนจำกลางจังหวัดค่ะ เพื่อเป็นการพัฒนาจิตใจให้กับผู้ต้องขังในหลักสูตรนะคะสัคคสมาธิรุ่นที่ 2 วันนี้นายวรณัฏฐ์ หนูรอดปลัดจังหวัดสงขลาค่ะ ได้เป็นประธานในการเปิดโครงการพัฒนาจิตใจผู้ต้องขัง หลักสูตรสัคคสมาธิรุ่นที่ 2 ค่ะ ประจำปี 2562 เพื่อเป็นการพัฒนาจิตใจทักษะการใช้ชีวิตเมื่อพ้นโทษค่ะ ซึ่งจะได้กลับไปเป็นพลเมืองดีของสังคมนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็จัดกันประมาณ 1 เดือนด้วยกันค่ะสำหรับการฝึกหลักสูตรดังกล่าวนะคะ ก็จะเป็นการฝึกหลักสูตรให้ผู้ต้องขังได้รู้จักคิดทบทวนในสิ่งที่เคยปฏิบัติ ทั้งในอดีตปัจจุบันและก็อนาคตที่จะพ้นโทษออกไป ซึ่งหากผู้ต้องขังได้ฝึกสมาธิและก็ปฏิบัติตามหลักพระพุทธศาสนาแล้วค่ะ ก็จะทำให้จิตใจสงบยิ่งขึ้นเมื่อถึงเวลาพ้นโทษ ก็จะได้นำความรู้ที่ได้นะคะ ไปวางแผนปรับใช้กับชีวิตและก็ครอบครัว จะได้ไม่หวนกลับมาใช้ชีวิตในแดนผู้ต้องขังอีกค่ะ